มาที่เด็ก AF กันบ้างนะคะคุณเกิดศึกกันแล้วระหว่างเด็ก AF แต่ไม่ใช่ศึกอะไรมากมายนะคือศึกดวลแข้งนั่นเองนะคะกับ AF Champions League ค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะกับศึกดวลแข้งของเหล่านักล่าฝัน True AF ค่ะที่ขนกันมาแบบยกค่ายนะคะ ทั้งตุ้ย AF3 ตี AF4 ปอ AF7 เต๋าคชา AF8 แล้วก็อีกกว่า 30 ชีวิตค่ะ เรียกว่าเป็นการพบปะสังสรรค์ของบรรดาพี่ๆน้องๆในรอบปีค่ะ แต่งานนี้นะคะหนุ่มเต๋ามั่นใจ ลงแข่งฟุตบอลเพื่อคว้าชัยชนะให้แก่สีฟ้ากันเลยล่ะค่ะ
บอลกันแล้วก็มาเล่นกิจกรรมกันนะครับมีแฟนคลับลงมาเล่นกับเหล่าบรรดาศิลปินที่เขาชื่นชอบด้วย แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งก็ไปบริจาคด้วยครับผมก็ทำการกุศลรอเตะอยู่ครับรอตั้งแต่เช้าเลยฮะยังไม่ได้เตะเลยครับผมวันนี้มาแน่นมากครับแฟนคลับของแต่ละคนไม่จัดเต็มมากเลย อย่างคนเนี่ยมีสแตนมีรูปตัวเองเตะบอลเนี่ยอย่างพี่ตุ้ยนี่มีทั้ง3ตัวอะไรเงี้ยครับผมก็คึกคักครับคึกคักนานๆ AF จะรวมตัวกันทีครับโอกาสชนะมีแน่นอนครับมีแน่นอนโอกาสชนะเราต้องมั่นใจไว้ก่อนนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะมีแรงเตะหนึ่งหรือเปล่านี้ค่อยว่ากันสีเหลืองฮะเตรียมตัวเตรียมใจไว้นะครับเพราะว่าสีฟ้าเนี่ยจะพังประตูนะฮะ เตรียมผ้าไว้เช็ดน้ำตาได้นะครับ
แม่แต่ดูท่าหนุ่มเต๋าคงต้องผิดหวังเลยครับเพราะผลสุดท้ายสีเหลืองดันคว้าชัยชนะไปครองได้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเอาไว้แก้มือใหม่ปีหน้าก็แล้วกันนะครับ